สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพ่นจะมาแกงเห็ดเห็ดเผิงดำนะคะให้พออันนี้ค่ะ มาดูเห็ดนะคะ เพ่นล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเห็ดผึ่งดำนะคะ They call honey black mushroom this one เห็ดผึ่งดำค่ะ แล้วก็มันจะมีใบแมงลักนะคะ เพ่นล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ก็คือข้าวเหนียวนะคะ ที่เขาไปแช่น้ำนะคะ แล้วเขามาตำให้มันละเอียด เขาเรียกข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ is sticky rice soaking in the water and then crunch mash like this แล้วก็จะมีน้ำใบย่านางค่ะ เนี่ย เป็นใส่เรียบร้อยแล้วรอให้มันเดือดนิดนึง เพ่นถึงจะเอาไอ้น้ำขออันถึงจะเอาข้าวเบียร์ลงไปใส่นะคะไปนะคะที่นี่โอเอาอันข้าวเบียร์ลงไปค่ะโทษที่
เอาน้ำข้าวเบียร์ลง
ใส่กับน้ำใบยานางนะคะ พอมันเดือดแล้วนะคะน้ำแล้วเพ่นก็สิใส่เห็ดลงไป เห็ดเพ่นสิบ่เห็ดเป็นชิ้นน้อยนะคะพี่เจ็ดชิ้นใหญ่ๆเพราะยามันแตก
<laughs> What's that, Arnie? Say again?
I say mushroom.
<laughs>
Oh, okay. I say mushroom. I cut a big, quite big size. Because not broken easy. แล้วก็ใส่น้ำปลาเอาน้ำปลาร้าใส่ค่ะเอาน้ำค่ะน้ำปลาร้าใส่ ใส่บ่หลายเพราะว่าพออันนี้กิน พออันนี้กินน้ำ โอเค จักน้อยก็สัก5 นาทีนะคะก็สิเอา แมงลักผักอีตูลงไปใส่ โอเคค่ะ ปกติแกงอ่อมน่ะเพิ่นจะใส่กระดูกเนาะค่ะ กระดูกหมูแต่ว่าพอนี่บ่มักกินกระดูกหมู พอเล่าอันแขวบ่ดีค่ะบัดนี้แกงอ่อมก็เลยดัดแปลงนะคะ ขันกินแต่เห็ดยานเล่าพอแล้ว ก็เลยสิเอาเนื้อใส่ I say you ask for meat as well only eat much
Well, of course. <laughs> I
มักกินเนื้อค่ะพออันนี้ก็ เลย
got to have meat. I'm a man.
ดัดแปลงใส่ค่ะ ใส่แกงอ่อม ใส่อัน
Christ, guys, look at that.
ใส่แกงเห็ดนะคะเธอเบิ่งเด้อค่ะว่ารสชาติมันสิเป็นยังไงเพิ่นก็เพิ่งใส่ เนื้อนะคะ กับแกงเห็ดเพิ่งครั้งแรกนะคะ เธอเบิ่งว่าพอนี่สิกินได้บ่ เดี๋ยวสิเอาผักอีตูลงค่ะ เอาใส่หลายๆเลยค่ะ
Oh.
โอ้ เอาใส่หลายๆเลยค่ะผักอีตูนะคะ I say today we <laughs> have to eat quite light meal, light food because yesterday we eat a buffet, is big meal.
Yeah, I got pumpooey overnight.
So กินหมู่ว่านนะคะ กินบุฟเฟ่ต์หมู่เลี้ยงนะคะ กินหลายครั้งอีหลีเลยมื้อนี้กินแบบขอกินอาหารเบาๆนะคะ จะได้บ่น้ำหนักขึ้น <laughs>
Yes, I'm looking forward to eat that. You know, I always want to eat.
ถามคนว่าคุณพร้อมหรือยังคุณรอกับการที่จะกินอาหารเมนูนี้บ่ผักหอมหอมค่ะ
Mm?
I smell very good of the ใบแมงลัก smell very good on น้ำใบยะนาง smell very good.
That's the juice, yeah? The name of the juice.
Yeah,
Okay.
smell ลูก
Mm.
หอมค่ะแบบหอมชื่นใจเลยนะใบแมงลักกับน้ำใบยะนางนะคะพี่คนหนึ่งเพ่นบอกเพ่นว่าพี่สาวคนหนึ่งใน YouTube ล่ะค่ะเพิ่นบอกเพ่นว่าน้ำใบยานางน่ะกินเลยดีเด้อว่าซั่นเพ่นก็รู้แต่ว่าเพ่นชอบเพ่นก็บ่รู้ว่ามันดีตรงใดเพิ่นว่ามันดีท็อกสารพิษในร่างกายว่าซั่นค่ะ
Mm.
I say Aloy say this mushroom okay for me to eat.
Yeah, I reckon she's trying to kill me.
เพิ่นว่าโอเคบ่เพิ่นก็เลยว่าคนมักนิยมกินนะคะใบอ่อนเห็ดเผิงนะคะคนมักนิยมกิน
Mm. Is it going to turn me ting tong if I eat that mushroom?
No, I say this one is very good for you. A lot of people eat this one. Okay, I won't have another thing.
Mm.
I don't know. บอกเพิ่นว่าจะกินอีหยังที่เพิ่นแน่ใจนะคะ ว่ามันกินโอเค ให้กินก็อยากให้ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะแต่บ่กินหยังซุ่มซี่ซุ่มหาดอกค่ะเพราะว่าเห็ดบางคนเพิ่นกินมันก็อันตรายเนาะค่ะเนาะถึงตายได้ก็อันนี้เห็ดนี่โอเคค่ะเห็ดเผิงเป็นยา It's good for you, this one.
Okay, we'll try it after, okay?
อือฮึ
Okay.
อันนี้พ่อนะคะพ่อของเพชร I said this my father.
Oh.
พ่อแล้วสิขี้อายนิดนึงค่ะ อันนี้มานั่งคุยกับตาเร็ว มากับคุณตาเร็ว
เร็ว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 
มาถ่ายรูปกับตาเร็ว มาจุ๊บจุ๊บทางกับคุณตาด้วย เร็ว พอเอาเข่ามาให้นะคะ ดีบ่ค่ะจากนั้นเป็นหลายกิโล I told them my dad give me some rice, bring me some rice.
Oh, okay.
เพิ่นเอาเข่ามาให้ลูกสาวนะคะยาลูกสาวกับหลานบ่มีกิน เพราะว่าหลานกับเพชรมากินข้าวเหนียวนะคะเบิ่งปกติจะเอามาเป็นกระสอบเลย
God, that's a big bag of rice.
Yeah, normally he will bring the big one, big bag, but sometimes he come often, he can bring it when he come.
Oh. Mm-hmm. Oh, that's good.
Yeah, ตัดผมสั้นได้พอหวาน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 
ได้
อ่ะจ้าเอ๋แล้วจ้าเอ๋ป๊าป๊าแล้วจ้าเอ๋ป๊าป๊าแล้วอ่ะจ้าเอ๋ไม่ยอมไปโรงเรียนเลยเนี่ยขี้โกงเนี่ยแบบ
ลบเลย
Boo. <laughs> No.
จุ๊บจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บตาเร็วลูกมา
No.
อันนี้มาจุ๊บจุ๊บตาหอมแก้มตายัง มาหอมแก้มตาก่อน ตาอุตส่าห์เอาข้าวมาให้น่ะ
No.
อาจจะบ้านไปบ้านแค่
No.
ดีโอ้สะดุ้งเลยมากป่ะพ่อ
ผมบอกเกิดมาถามบอกที่หาตามใหม่เจ้าก็เป็น
No. <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกไส้พาสวัสดีก่อนอีกแล้วค่ะ
<laughs>
มาสวัสดีครับใหม่สิลูก มากินผลไม้กับมามี่เร็ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินข้าวน้ำกันค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะตอบให้เด้อค่ะ ผู้คนที่ถามอีหยังมากนะคะ เดี๋ยวเพ่นกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเพ่นจะตอบให้เด้อค่ะเด้อ I say I will answer the question on comment.
Okay. Yeah.
โอเคลูก ของเพ่นบ่หิวข้าวค่ะ เพ่นก็สิกินเนี่ยค่ะ กินถั่วกินลิ้นจี่ค่ะ แล้วก็สับปะรด นี่เหรอลูก โอเคลูก
Mm.
How you taste, how taste
Oh, it's nice.
the curry mushroom, soup mushroom with the meat?
Mm. Mm-hmm. Yummy.
Yeah.
อาหารอร่อย
เป็นว่าแซ่บนัวค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะ
Mm.
ลองเบิ่งนะคะเด้อแกงเห็ดใส่กระดูกหมูก็ได้ค่ะ มันจะแซ่บกว่า I say if you have like the bone of pig or pork, <laughs> spare rib pork like that นะ chop chop in here
Mm.
with soup, it very good. กระดูกหมูเป็นซับเป็นชิ้นๆนะคะ จะแซ่บกว่า แต่ว่าพออันนี้กินบ่ได้นะคะที่ติดกระดูกหมูนะคะ แล้วแขวเราบ่ดีค่ะ I say your teeth not good, you can't eat it. อันนี้ไงลูกอ่ะมามีแกะให้นะลูก
Mm. Mm. Mm.
อันนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้อันพออันนี้นะกินที่หลังหมู่ค่ะ แล้วเราบ่ค่อยกินแต่เช้าค่ะ เรากินนานชานะคะ ตอนเช้าอย่ากินติดสายๆแน่
Mm.
หมู่บ้านนี่กินหลายค่ะอีหลีล่ะค่ะหมู่ไปเลี้ยงบุฟเฟ่ต์นะคะ I say have very full all day eat buffet yesterday.
<laughs> Yeah, we ate lots yesterday. God, I feel pumpuy today. <laughs>
But mushroom taste like เป็นไงบ้างรสชาติ
Have a taste. I know, but soft.
Soft and squishy or what? What do you say?
Mm. Melts in your mouth. Just tastes like mushroom, really.
It's very slippery taste.
Yeah, slippery, yeah.
Yeah. เป็นลื่นๆ
Yeah.
มันจะเป็นลื่นๆนะคะ เห็ดเผิงนะคะ เขาจะว่าเป็นยาผู้เฒ่ามากินกันนะคะ I say very herbal this mushroom.
Mm-hmm.
It's similar like what they call another mushroom in another country. What they call?
Honey fungus?
Oh, something like that.
Mm.
It's very herbal.
I don't know.
It's very good.
Because this is a honey mushroom, mate.
Honey. They got two or three honey mushroom. They got a yellow mushroom. This one black mushroom, black honey mushroom.
She's trying to kill me. She's trying to give me some dangerous mushrooms.
No, no, no.
<laughs>
If anything I'm not sure, I don't give for you. เลยบอกว่าเห็ดเผิงหรือเห็ดที่แบบกินประจำนะคะเพ่นจะเอาใหายแต่เห็ดอิหยังแปลกๆเพ่นจะบ่ให้กินแบบเห็ดเผิงเขาเจ้ากินอยู่แล้วนะค่ะเขาเจ้ากินกันประจำอยู่แล้วมาตั้งแต่สมัยใดแล้วค่ะ
Nice is pineapple.
ต่อผ้ามาลูกผ้าอ้อมมามามีเช็ดมือให้ เดี๋ยวมามือไงมามีแกะให้ลูกแกะลิ้นจี่ให้นะลูก
Ooh. Mm.
พ่อเขามาตุลาเพิ่นก็แล้วเขามาส่งลูกสาวค่ะ
<laughs>
เพ่นนั่นช่วงที่เพ่นท่านได้มีอันนี้นะเพ่นไปหาพ่อดูอยู่ค่ะช่วงไม่ลูกอ่ะไปบ่ค่อยได้ดูค่ะพ่อส่วนมากจะพ่อเขามาธุระแล้วก็แวะมาหาเอาค่ะ
Oh.
อย่าพาไปเบิ่งบ้านเพ่นค่ะอยากพาไปอีหลี
Oh. That's better. Bigger spoon.
Yeah.
<laughs>
อ่ะมากินแล้วลูกมา กินเลยเห็ด Very good for you.
Mm-hmm.
Very rare mushroom come.
So it's like a season to get those, is it?
Dancing.
Huggaja, buggaja, chonka, chonk. Huggaja, buggaja, hoo. On him. <laughs>
อาหารอร่อยไหมคะ
Hmm?
อาหารอร่อยไหม
A hand Aloy. Oh, wee. Yeah.
อร่อยครับนี่ไงลูก
Dima, Dima. Oh, I want, I want, I want. Yeah.
นี่ไงครับลูก
Mm. Mm. Gee whiz, he's a growing lad. <laughs> Mm.
อันนี้เริ่มกินได้แน่แล้วค่ะ
Mm. So these are lychees, are they?
Yeah, the Thai they call ลิ้นจี่
Lychee. Let's try one. Mm.
Mm. That's nice.
Put
Juicy.
with the ice.
Yeah.
Yeah, it's really good. อันนี้มากินแล้วลูก เรียกว่าอะไรนี่ลูกรู้ไหม ลิ้นจี
ยิ้มดี
<laughs> ลิ้นจี
ยิ้มดี
Say hello.
ฮัลโหล
Good boy. Say good boy.
อยู่ไหน
Say nice to meet you.
ไปตาโต
<coughs> That's it. Nice to meet you. What's that in Thai?
ยินดีที่รู้จัก
Yindi.
ยินดีที่รู้จัก
Yindi Tuludak.
ยินดี
Yindi
ที่
T.
รู้จัก
Lujak.
อันนี้พูดสิ
Yindi T Lujak.
เอาอีกไหมลูก
ตา
Mm.
ครับ
นะ
Yindi is welcome though, is it? Welcome.
Yeah,
Yindi.
welcome.
อิ่มดีไหม
Mm.
อิ่มอีไหม
ครับ ครับ ยินดี or happy can be ละ something like happy
Yindi ความสุข
มีความสุข
Yeah, is it Pum ความสุข
ผมมีความสุข
Ah, ผมมีความสุข <laughs> Yeah. Mm. And คุณกินหิวไหม คุณกินหิวไหม
คุณหิวข้าวไหม
Oh, <laughs> กึ่ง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  Oh, ผมเข้าใจ Before ผมไม่เข้าใจ Mm. เข้าใจ now. Mm.
รื้อฟื้นภาษากันนิดนึงค่ะมื้อนี้เราลืม
ผมพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
นิดหน่อยแน่ดีแน่นิดหน่อย
เออเออ เออเออ
เอ๊ะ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 
Go, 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 go. Ooh-wee.
นี่
<laughs> Mm. You sure these not magic mushrooms? Because I'm feeling kind of spacey, man. <laughs>
ที่ไหน
Oh.
ยี่แม่
Mm. <laughs>
อันนี้ยังบ่ไปโรงเรียนเลยค่ะ ยังมีไออยู่ค่ะ น่าจะมื้ออื่นจะลองเบิ่งนะคะ จะให้ไปลองเบิ่ง เป็นไข้ขึ้นมาสินะค่ะ
ไปแล้วก็ย่าน
You don't have life เนาะ
No, I think I just have a lot of soupy thing today.
You may will be hungry soon.
That's all right, I'll have some more food later on, some toast or something. <laughs>
ก็
Mm.
กัน
Might just try a little bit then. Sticky, sticky rice.
เข้ากันอยู่นะคะเกิดไปใส่หมูนะคะแกงเห็ดเส้นเนื้อหมูนะคะแต่ว่าขันเพ่นมาใส่กระดูกหมูคือสิแซ่บนะเอาอีกไหมลูกอีกไหมคะ
ไม่กินครับ จิ้มหมดแล้ว
คุณทำอะไร
ทำอะไร
อืมคุณทำอะไร What is he doing? Mm. And คุณคิดอะไร means what are you thinking, yeah?
Yeah.
คุณคิดอะไร
อือฮึคุณชื่ออะไร
Yeah. And ผมชื่อ Lloyd. Lloyd. ผมชื่อ
What your name?
Lloyd. Yeah, ผมชื่อ Lloyd.
What your name? ผมชื่อโรย
Yeah, ผมชื่อ Lloyd.
How old are you?
Very old.
<laughs> คุณอายุเท่าไหร่
<laughs> Oh, คุณอายุเท่า ไหร่
Thailand, if you ask the age, is polite, it mean polite.
Mm-hmm.
อือฮึ
Mm.
Because normally Thai people, they call it how old are you,
Mm.
so they can call you a big brother or younger brother or auntie, uncle or grand uncle or whatever.
Grandpapa.
<laughs> คุณทวดแล้วว่าสันค่ะบอกเพิ่นว่าคนไทยถามอายุอ่ะบ่แม่นหมายความว่าบ่สุภาพนะคะเพราะว่าถ้าเมืองนอกอ่ะถ้าถามภาษาน่ะเอาถามเรื่องอายุหมายถึงว่าบ่สุภาพจังซี่นะค่ะไปล่วงเกินสิทธิของเขาเจ้าจังซี่นะค่ะแต่ว่าบอกเพิ่นว่าของคนไทยนี่ถามอายุเพราะว่าสิได้เอิ้นชื่อกันถูกเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นลุงเอิ้นอิหยังสิถูกจังซี่นะค่ะเลยบอกเพิ่นแล้วว่าจะไปว่าให้เขาเจ้าเขาเจ้าถามอายุอย่าไปเครียดแต่ว่าบอกเพิ่นแต่โดนแล้วล่ะค่ะเพิ่นเข้าใจตรงนี้
Mm-hmm. Yeah, I'm going to be 53 next month. <laughs> 53! My God, time flies. <sighs> Mm-hmm. So we're going to have a look for a barbecue today
อือฮึ
and do some barbecuing outside so you can watch us and watch me burn me fingers or whatever. <laughs>
<laughs>
Mm.
I say in Thailand normally they not call the name. They not call the name. They have to call like a big sister, younger sister,
Mm. Mm.
uncle, like thing like that. They just call the name. Like uncle just call like the name. You got to call uncle first, like ลุง
Oh, okay, yeah, I got you now.
คุณ ลุงคุณป้า
Yeah.
Auntie have to say like that, auntie, like say auntie นก
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uncle David.
Mm.
อือฮึ
Mm-hmm.
Just call the name is not polite.
Mm.
บ้านเพิ่นนะคะส่วนมากอายุจำได้มันก็เอิญกันซื่อนะค่ะส่วนมากนอกจากว่าเอิญปู่เอิญย่าบางทีนะค่ะก็เอิญอีกซื่อนึง
Mm, mm. If you,
อร่อยไหม
oh yeah, nice. อร่อย Mm.
อือฮึ อร่อยครับ
โอ้
พูดสิอร่อยครับ
อร่อยครับ
อือฮึ
อร่อยครับครับครับ
อินบอกเพิ่นว่าถ้าเมืองไทยนะคะต้องบอกครับด้วยมันให้มันมีหางเสียงมันจะดูสุภาพนะคะ
ครับครับครับ
I say in Thailand when you say you have to say ครับ a man ค่ะ for the lady in the end
Mm. Car for a lady, yeah.
is for polite in for respect
So you go, สวัสดีค่ะ
อือฮึ
I go, สวัสดีค่ะ
Yeah.
<laughs> If you would have seen the last video of us walking around Udi Town and that guy put lipstick on going, สวัสดีค่ะ I thought, I'm looking at him going, is this guy okay? <laughs> You can tell him that one. <laughs>
เพิ่นมาเพิ่นไปอยู่ดีมื้อวานนะคะเห็นผู้ชายไอ้ใส่เสื้อผ้าธรรมดาบ่ได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงทาลิปสติกก็เลยว่าเขาโอเคบ่น้อ
Hmm. You can tell him that I don't see that sort of thing back home. I never do.
อยู่บ้านเพิ่นเพิ่นบ่เห็นค่ะ
Mm-hmm.
เพิ่นก็เลยแปลกใจเมื่อแล้วค่ะกิน น้ำซุปเหมือนเลย
Damn, you beat me. Damn it. She beat me.
เห็นบ่
Mm.
I finish
C'est bon.
แซ่บบ่
C'est bon.
Yeah
Yeah.
แซ่บค่ะ
Mm.
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
No, that's you saying that.
อือฮึ
Mm. Yeah. Dima, Dima. Mm. Or Dimatma.
ดีมาก
Dimatma, very, very much.
ๆอือ ฮึ
I enjoy.
Very good.
See, I know Thai. Only a little bit though.
เปรี้ยวค่ะแต่ว่าก็ชอบ
It's affecting, the mushrooms are taking effect. She is turning ting tong.
แค่ว่ากิ
Oh my gosh, I'm my.
นแกงเห็ดเห็ดให้ผลกระทบเป็นเพี้ยนๆนะสั่นค่ะ
<laughs>
กินเพื่อเด้อค่ะเด้อเพิ่นกินเพื่อผู้ใดอยู่เมืองนอกกินเพื่อผู้ใดอยู่ทางไกลกินเพื่อ แล้วก็ผู้ใดเฮ็ดงานกินเพื่อ บ่ได้มีเวลากินเนาะค่ะเนาะ I say Thai people to live in another country they jealous me eating food Thai food. <laughs>
But you can eat Thai food anywhere in the world.
You can eat but not taste fresh.
Oh, yeah, that's true.
And
Mm.
very expensive. You can have a can't have every day.
Really?
You can have like you treat yourself.
Oh, nearly finished that one. <laughs> But it's like eating a really hot, hot soup in like 30 odd degrees. Oh, so hot. Mm.
สับปะรดย่างนี่แซ่บๆค่ะ I say pineapple this season pineapple
Mm.
Really yummy
Lots of it around.
Really yummy. หน้าฝนนะคะบอกเพิ่นว่าหน้าฝนมันจะหลาย
Do you have pineapple with salt?
Yeah.
A little bit of salt in Hawaii. They have pineapple with salt.
Yeah, in Thailand some people they do
Yeah, just dip it in.
they
Mm.
spray around
Mm.
เพิ่นว่าใส่เกลือนิดๆว่าซั่นว่าเช่นบ่มัก
But don't have too much salt, it's not good for you. Mm. Oh, Arnie, what's he doing?
I don't know.
Arnie's on my iPad again. Hey. Yeah, look. You on my iPad? Hey? Cheeky boy.
Titi Papa.
Cheeky boy, Arnie.
Titi Papa.
<laughs> Cheeky boy.
นู้ที่บอยอาร์นี่
Titi Papa.
Cheeky boy Papa, yeah? Oh, great.
เถียงขึ้นค่ะเดี๋ยวนี้เถียงเป็นค่ะ
He's always on my iPad. He loves
โอเค
playing the games, and he looks at the YouTube a lot, and he just looks around and he knows how to do everything on the iPad. It's amazing.
I think we say goodbye now darling.
Hmm.
รับ now.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
อันนี้มา say goodbye แล้วลูกมา
Right. <laughs> Okay, right, we're going to go now. So thank you for watching and subscribe to our YouTube channel and share it around and enjoy yourselves, guys. Yeah. <laughs> Come say goodbye. Say bye-bye.
คอนเดียนลูก music.
Yeah. Yeah, it's okay.
Yeah.
Okay, catch you later. Bye-bye.
<laughs>
<laughs>